อุ้ยมาแล้วเหมือนเห็น
ต่ออุ้ยเหมือนข้างหลังจะมีอะไรบางอย่าง
เหมือนแอบเห็นอะไรอยู่ข้างหลังแวบๆสวยมาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
B2S Game On
Game On
วันนี้นะครับอยู่กับกวินนะครับจาก Penguin Hut ครับ
บาโบสลาจากช่อง Enigma Babopink ค่ะ
โอเคไปติดตามกันได้นะเพิ่งเปิดจริงแต่ว่าเห็นมีผู้ติดตาม
ค่ะ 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 อ๋อ
ระดับหนึ่งแล้วนะ นะครับก็น้องใบบัวนะครับก็รายการนี้จะเป็นรายการเกี่ยวกับ
ค่ะ
Trading Card Game
ค่ะ
ที่มีอยู่ใน B2S นั่นเองและแน่นอนวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยกล่องวิวัฒนาการ
อืม
Mega Dream EX นั่นเองเปิดคนละบล็อก
ค่ะ คนละหนึ่งบอก
แต่จริงๆเราจะเปิด3แหละ
อุ้ยก็ได้เปิดสอบเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วใบบัวอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวที่อยู่หน้ากล่องเลยค่ะ ก็คือตัว
เมกาไคริว
เมกาไคริว EX ค่ะ
โอเคส่วนพี่เนี่ยอยากจะได้เมกาชิบิรูดอน
ค่ะ
EX
ตัวที่เป็นน้องปลาไหลหรือเปล่าคะ
ปลาไหลไฟฟ้าใช่แล้วนะครับสำหรับกล่องนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงกล่องนี้เนี่ยจะมี Rarity ใหม่ นั่นก็คือ Mega Attack Rarity แบบ MA
ก็คือเป็นชื่อท่า Attack ที่อยู่ด้านหลัง background ของตัวโปเกมอนตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเมกาที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่คนเล่นกันไม่ว่าจะเป็นลูคาริโอนะครับหรือว่าเมกาเซอร์ไนท์
ค่ะ มีเมกาลิซาดอนด้วยใช่
ใช่แล้วนะครับก็จะมี อันที่ว่าเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ลองมาดูกันครับว่าจะได้อะไรกันนะครับนี่ก็เป็น
ได้เลยค่ะ
EP แรกของ B2S Game On อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับกล่องนี้จะวางตลาดวันที่ 16 ถูกต้องนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยเอาล่ะเราเข้าสู่การ
ค่ะ 16 มกราค่ะ
unbox เลยก็แล้วกันครับผม
โอเคได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคมาเปิดกันเลยนะครับผมการ์ดโปเกมอนใบบัวนี่เล่นมานานแค่ไหนแล้วฮะ
อ๋อเล่นได้ประมาณ1 ปีกับอีก6 เดือนนะคะ
1 ปีกับ6 เดือนโอเคไปดูกัน
ใช่ค่ะ
เปิดเลยครับชุดนี้มันก็
อุ๊ย
ต้องเรียกว่า รวมของใช้จากทั้งปีมาเฮ้ยมีนี้ด้วย
อุ๊ย
อ๋อนี่
ได้ตัวปลาไหลแต่ว่ายังไม่ใช่ตัว
อันนี้พี่ยึดแล้วแหละ <laughs> เพราะพี่อยากได้มีเรียกว่าเป็นฟอยล์ที่แบบเป็นประเภทของการ์ดอะเนาะอันนี้ก็เป็นประเภท
อ่า ค่ะอ๋อจะขึ้นอยู่กับประเภทของโปเกมอนใช่ไหมคะตัวอย่าง
ใช่ใช่อันนี้เป็นฟอยล์แบบใหม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อเมกาลูจาบูน EX อันนี้ก็มาชุดนี้ชุดแรก
อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ ค่ะ
ถ้าได้รับ damage แล้วจะหมดสภาพนะครับทอยเหรียญถ้าออกหัวจะไม่หมดสภาพแล้วเหลือ SP ไว้10
อืม
เผื่อใครอยากเล่นกับดวง
<laughs> แต่ว่าอันนี้ก็เป็นฟอยล์คนละแบบกับของพี่กวินที่เปิดเมื่อกี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ใช่อันนี้มันไม่ใช่สัญลักษณ์ประเภทนะ
อืม ใช่
อันนี้เป็นแบบ เหมือนกับเป็นลูกบอลน่ะน่าจะเป็นควิกบอลมั้ง
อ๋อ
บล็อกนี้ก็จะมีอยู่10ซองนะ
ค่ะ
เราก็จะมีเรียกว่ามีฟอยล์1ใบแน่ๆให้กับทุกซองมาดูกันเลยโรทอม นี่โกดักก่อนหน้านี้โกดักก็ต้องเรียกว่า
อยู่ในซองยิมเท่านั้น
ซองยิมเท่านั้น
ใช่
นะตอนนี้มีมาให้หากันแล้ว rare foil ครับ ไปเซคิทันซังเราทันป่ะตัวนี้
ไม่ทันค่ะ
มาตอนช่วงการแรกๆ receiver
ว้า ว ของแก๊งร็อกเก็ต
ใช่ก็พี่จำได้ว่าก่อนหน้านี้ ไอเทม SR จะไม่มีใบนี้
ค่ะใช่ค่ะจะไม่มี
ยอดเยี่ยม
วิตัวนี้ก็ได้เป็นตัว ฟอยล์อีกแล้ว
ฟอยพลังจิต
แต่ว่าเป็นตัวพลังจิต
ใช่อันนี้ได้โฮโอครับ
เป็นเมกา
เคาน์เตอร์เกมแล้วก็ลูกแก้วไฟฟ้าลูกแก้วไฟฟ้านี่ต้องบอกตามตรงพี่เพิ่งเคยเห็น
ค่ะ
damage ของท่าต่อสู้ที่พิกาชู EX ที่ติดการนี้อยู่ใช้กับโปเกมอน
อืม
EX บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามบวก50
ก็คือสำหรับตัวพิกาชูเท่านั้นที่จะใช้ได้
เท่ากับท่าเขา350เลยนะ
ตีโหดมากค่ะ
เอ้ยเก่งมาก
ใช่ค่ะ
เก่งมากเก่งมากอันนี้น่าสนใจ ไปทันด้งครับเอ้ยซูโบมี่
ว้าวกลับมาอีกแล้ว
เรายังต้องเจอน้องอยู่เหรอ
สวยมากเลยค่ะ
โอ้โหมาแล้ว
ว้า วตัว
เมกาดีเอ็มซี
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นตัว MA ชื่อท่าใช่ไหม
ใช่ สวยจริง
สวยมาก
สวยมากสวยมากสวยมาก แต่ไม่ใช่ตัวที่พี่อยากได้
โอเค
แม่ลุ้นลิซาดอน แต่สวยมากเฮ้ยโอเคอยู่
สวยอะ
สวยมากนี่แน่วางแยกไว้เลยนะครับอันนี้ ยาเพิ่มพลังงานของท่านเอ็มเฟอร์ลองทาว
วิ่ง เป็น AR
อันนี้คือเอเลซาร์นั่นเองนะครับสำหรับ
เอเรซา
deck ไฟฟ้าเหมือนกันทำอะไรได้ฮะ
มีความสามารถพิเศษที่ชื่อว่าแผงคอผลิตไฟฟ้าค่ะก็คือใน turn เนี่ยถ้านำการ์ดคานารีก็คือตัวที่เป็น support ที่ชื่อคานารี
น้องผู้หญิง
ใช่ค่ะจากบนมือมาใช้แล้วเนี่ยจะใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานสายฟ้าได้สูงสุด2ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนนี้แล้วสับการ์ดก็คือได้ติดจี้ฟรี
อ๋อ ใช้แคลอรี่ปุ๊บติดจี้ตัวนี้ฟรี
ใช่ค่ะ 2 ใบ
น่าสนใจฮะ จะเห็นว่าในบล็อกนี้เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่น Pokemon Trading Card Game สมมุติว่าในปีนี้ไม่ได้เปิดบล็อกไหนเลยเขารวมของดีๆมาไว้ด้วยเนาะอย่างตัวนี้ใช่เลยนะครับ
ใช่
โดราเมชิยะ
นี่ตัวนี้เป็น art ใหม่ค่ะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากค่ะ
นี่นะครับคิจิสึครับผม อันนี้ก็ต้องใช้อันนี้
ต้องใช้เป็นของใช้พลิกวิกฤตกันทุกคนจะต้องเจอวิกฤตในการเล่น
ใช่ ออกเป็นพลิกวิกฤตเหรอ
แล้วเราก็จะได้พลิกวิกฤต
เชฟ
ว้าว
ตกคันทู
มาอีกหนึ่งแล้ว
เฮ้ยยังสวย นี่ครับโอรสของฮอป สวยมีใครเล่น deck ฮอปอยู่ไหมตอนแรกพี่นึกว่าคนจะเล่นเยอะมากเนื่องจากว่าซาเชียนไง
อ๋อ
ต่ออุ้ยเหมือนข้างหลังจะมีอะไรบางอย่าง
เหมือนแอบเห็นอะไรอยู่ข้างหลังแวบ
เปิดเลยครับอ้าวคิจิสึ
ๆอ่ะคิจิโถ
เราเห็นอะไรกันเอ้ยฮาคุริวครับตัวนี้ก็เล่นกับ deck ไคริวเลยนะครับก็คือการชี้นำแห่งวิวัฒนาการคือถ้าหากว่ามีพลังงานติดอยู่ที่ตัวเขานะครับใช้ได้1ครั้งต่อ
ค่ะ
turn นะครับเลือกการ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการจากสำรับให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับนำขึ้นมือแล้วก็สับนะครับจริงๆก็อยู่ใน deck วิวัฒนาการที่เป็นตัวอื่นก็ได้
อืมได้หมด
นะแต่เล่นดีสุดก็คือไคริวนั่นเองนะครับ นี่แยกไว้
ว้าวแล้วก็เมกาลูคาริโอ
ใช่แล้วนะครับก็อยู่ในบล็อกวิวัฒนาการเมกาแต่อันนี้จะเป็น art คนละแบบนะ
ค่ะ
นี่ครับ4ใบแล้วลูกโป่ง ของใบบัวยังไม่ออกเลยนะ
ยังเลยค่ะหรือว่าไม่มีค่ะมีหรือเปล่า
เฮ้ยมีดิมีแน่นอน
ว้าวอันนี้ค่ะกลับมาอีกแล้วกลับมาชิมาชิระก็คือตัว
เบื่อมันมากเลยอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็เก่งนะ
เก่ง
ใช่ก็ทุกคนก็เลยไม่ชอบ
เก่งเลยเบื่อ เจอหน้าตลอด
ใช่เดี๋ยวไปดู
เสกีทันซังโอ้โทกิคิส
อุ้ยสวยมากสวยใช่ค่ะ
สวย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  สวยมากสวยมาก
อุ้ยอันนี้สวยมากน่ารักมาก
ใช่อันนี้คือตอนน็อกเขาได้เราได้ทอยเหรียญ
ได้ แล้วถ้าออกหัวใช่ไหมเราก็
ได้การรางวัลเพิ่ม
ใช่
เกมเปลี่ยนมากนะใบนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นโกดักร่างหนึ่งค่ะก็คือตอนแรกเรามีแค่ตัวร่างพื้นฐานแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามีร่างหนึ่งมาเพื่อป้องกันตัวกุญแจ
ถูกต้อง เขาจะได้วิวัฒนาการแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคฟุกามารุครับโอเคชีบิบิว อันนี้ deck ไฟฟ้าต้องใช้อ่ะ deck ไคริวต้องใช้
ใช่
deck ไหนที่ใช้เรียกว่าพลังงานไฟฟ้า ยังไงต้องมีเขาไว้เลยนะครับ โอเคฮาบิกอนครับเอ็มบูโอ โอ
ว้าวโซ้เวต
คาโบที่เป็น
ใช่ ตัวฟอย
ใช่ใช่ใช่
สำหรับเด็กโซเวต
นี่แยกไว้ ซาเชียนครับ
ว้าวโซโลของเอ็น
โอเค
นี่ก็โฮโฮ อ่ะมาพร้อมกับโยรุโนซึคุอ่ะตัวนี้ ซามาโยรุตัวที่เป็นฟอยล์
ซามาโยรุ ผีระเบิดนะครับก็มีทั้ง AR เฮ้ย ยาเพิ่มพลังของ N
ใช่
โอเคใครเล่น deck N อยู่ ปึ๊บโอรอสครับโอ
ว้าว้สวยมาก
กาล่าทาจิฟุซากุมะ
อืม
โอเคสวยครับสวยดูแบบว่าดุร้ายสุดๆเฮ้ยออกกาเบียสโอเค
อ่ะยุกิวาราชิอ่ะของ
ยูกิวาราชิ
ใช่ไหมเป็นท่ามังกร
ฟอยมังกรใช่ครับใช่ใช่ประเภทมังกร ชิบิชิราสึ เหมือนเขาอวยไฟฟ้าเนาะชุดเนี้ย
ใช่ <laughs> ในนี้ต้องไฟฟ้า
เอ้ยนี่อันนี้พี่อยากเล่นอยู่
อุ้ยตัวเมกา
เมกามิคุเนโนโกะ
ค่ะ
เห็นแบบนี้คือแบบมันทำ damage ได้โหดอยู่นะครับ1จี้น้ำนะครับตี50คูณกับ
ค่ะ
การ์ดบนมือ
การ์ดบนมือถ้าเกิดไปเจอสาโกก็คือ
ใช่
บนมือเป็นเด็กก็ตายเลย
คือ deck เขาจะเล่นกับนันจาโมะ
ค่ะ
สมมติรีมาเขายังนำอยู่เขายังมี6ใบอย่างเงี้ยเราตี300เลยนะครับ สุดยอด เลชิลัมของเอ็น
นี่เลชิลัมอ้าวตัว
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
AR มาคาโกของฮิบิกิ
ใช่ครับแมคคาโก้นั่นเอง ไปเอ้แต่ของใบบัวไม่มีจริงเหรอเนี่ย
ไม่มี
<laughs> บอกไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีจริงค่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยมาแล้วเหมือนเห็นแอบเห็น
เฮ้ยตัวนี้จางเลย เฮ้ยใช่ป่ะใช่โอ้โห
ว้าว
Mega Attack
เมกาไคริว
ใช่ใช่ MA ด้วย
อุ้ยน่ารักมากที่อยากได้เลย
ใช่
<laughs> ว้าวน้องมาซองสุดท้าย
สุดยอด
ค่ะ
ชนะเรียบร้อยแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> โอ้โหได้ตรงใจโอเค
ว้า ว ค่ะ
บล็อกสุดท้ายนะครับ เราจะเปิดกันอีกบล็อกหนึ่งมาดูนะครับหนึ่งบล็อกของ Mega Dream EX ต้องบอกว่าเปิดสนุกมากนะจะมีไอเทม SR ของใบบัวก็มีเนาะ
มีค่ะ
นี่ไอเทม SR
ถ้าอย่างของใบบัวก็จะเป็นตัวนี้
นี่ใช่ใช่ไอเทม SR มี1อันนะครับแล้วก็ AR นี่ผมได้3ใบก็3ใบแหละเนาะ AR 3แล้วก็
AR 3ใบ
Mega Attack ใช่ นี่
นี่
ของเขาดูสวยสดใสเนาะ
<laughs>
ของเราดูแบบน่ารัก เด็กๆแล้วก็ ดุดัน
ตัวนี้
นี่ของพี่อันนี้
ของใบบัว
แล้วก็มี EX ให้อีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว
ตัว EX
แล้วก็โปเกมอนที่เป็นฟอยล์ต่างๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้สุดยอด
หรือตัวฟอยที่ตรงกับตัวท่าค่ะ
ใช่ เรียกว่าใครเล่น deck อะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เล่น deck หรูๆกัน
ได้เลยใช่ค่ะ
สุดๆจากชุดนี้ โอเคอ่ะ ไปครับกล่องสุดท้ายโอเคเราจะมีอีกคนละ5ซองมาเรามาเปิดกันต่อครับ
ได้
โอ้โหสวยมาก
โอ้สวยมากค่ะใช่
เซคอมของ N คือ deck N ตอนนี้เป็น deck ที่สวยมากนะครับเมกาเซอร์ไนท์ครับ
อุ้ยมาอีกแล้วค่ะ <laughs> เมกาไคริวแต่ว่า
อุ้ยใครอยู่
เป็นแบบ RR
ถูกใจเขาล่ะแบบนี้ มาดูสิเอ้ยเคอเรียครับ
ว้าวเขาเรียกอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะเป็นหัวใจด้วย
ใช่ใช่ น่าจะ Love Ball มั้งครับ Love Ball มั้ง
<laughs> อ๋อ
คนที่เล่นเอ้ยเหมือนจะ ทำเป็ดแก้ว
ทำเป็ดแก้วค่ะ
สำหรับคนที่เรียกว่าเล่น deck Terastal
ค่ะใช่
เนอะ
ค่ะ แห่งโชคชะตา
โอ้เมกาลูคาริโอ
ว้าว <laughs>
<laughs> มาออกฝั่งนี้ ลูกโอ้โหสวยสวยสวย
สวยมากค่ะท่ามันแบบ
สวยมากสวยมาก
กระแทกใส่ตา
ใช่ใช่เมกาเบรฟคือท่าที่2ของเขานะ 270
ค่ะ ซองสุดท้ายหมดแล้ว
อันนี้ซองสุดท้ายของใบบัวเอ้ยซูโบมี่
อ้า น่ารักซูโมมี่ใช่น่ารักมากก็คือ ละอองเกสรคันยิบยิบ
ใช่คือมันแสบมากนะแต่ทำ art แบบ
<laughs> อาร์ตแบบสะกดจิตมาก
เออ
แอบเห็นอะไร
เอ้ย
ว้าว ตัวนี้ support ที่ในตำนานหรือเปล่าคะที่แบบว่าต้องมีแบบทุก combo รวมกันแล้วเราจะได้ไพ่ไปทั้งหมด
ขายฝันใช่ป่ะที่เป็น combo ขายฝันว่า
ใช่ค่ะเฮ้ยแต่ถ้าได้นะ
ใคร ไปเล่นแล้วสำเร็จบอกด้วย <laughs> แต่สวยนักสะสมน่าจะชอบ
ใช่ค่ะสวยมาก
น่ารักนะครับแล้วก็เมกาลูจาบู
ว้าว
ก็ต้องเรียกว่าเป็นบล็อกที่เปิดสนุกมาก
ค่ะใช่
นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่ได้ตามหาแค่อย่างนี้หรอกน่าจะตามหาพวกนี้ด้วย AR
ใช่พวกฟอยล์ด้วย
แล้วก็ฟอยล์ใช่แล้วนะครับฟอยล์สวยขึ้นมาแล้วก็
ใช่
item ที่เป็น item SR ก็มีเข้ามาให้ด้วยเรียกว่าเป็นกล่องที่เปิดโคตรสนุกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้มีเบิ้ลนะเนี่ยถือว่าเบิ้ลเนาะ
เบิ้ล
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเป็นการ unbox ก่อนสำหรับ EP แรกของ B2S Game On
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี Battle ด้วย
battle จากใช้การ์ดจากกล่องชุดนี้
ใช่แล้วนะครับใบบัวจะเล่นอะไรฮะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นไคริวเปิดได้2อันพอดีเลยนี่ไงเอาไปใส่ใน
เราเอา
deck น้องไค
อะไรมาดักทางเขาดีไหมเนี่ยพี่เล่นเมกายูกิเมโนโกะแล้วกัน
ค่ะได้
เพราะว่า น้องเขาสวยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เขาน้องเขาจริงๆเป็น โปเกมอนน้ำแข็งกับผี
ใช่เป็นผีญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
แต่เป็นใช่
ใช่ไหม
ผีสาวหิมะแต่ดูไม่น่ากลัวนะเขาดูสวยอ่ะ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับ B2S Game On ใน EP ที่ 2 ซึ่งจะเป็นการ battle แน่นอนครับก็เดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องใบบัว
ค่ะ
ลองทายกันก่อนก็ได้นะก่อนจะขึ้น EP 2 ว่าใครจะชนะหรือว่าเชียร์ใคร
ระหว่างเมกาไคริวค่ะกับ ของพี่กวินโอเค
เมคายูกิเมโนโกะ คนเชียร์เขาเยอะแน่นอนเลยทั้งไคริวด้วยนะครับโอเคก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ
ได้
B2S Game On แล้วก็ฝากน้องใบบัวด้วยเนอะ
ค่ะ
นะครับนี่เพิ่งจะมาเรียกว่ามาเป็นแขกรับเชิญตั้งแต่ EP แรกเลย
ค่ะ
นะครับ สำหรับรายการนี้ก็จะลงทุกวันเสาร์
อ๋อวันเสาร์
หรือว่าถ้าแล้วแต่สัปดาห์ถ้าอาจจะมี delay นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีให้ดูทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะครับก็ขอฝาก
ได้ค่ะ
B2S Game On นะครับแล้วก็การ์ดเกมจาก B2S กันด้วยนะครับ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 2 ครับวันนี้จากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย